สวัสดีครับเพื่อนๆได้เวลาเดินตรวจแล้วครับนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินตรวจรอบโรงงานนะครับนะ พาไปชมพาไปดูจุดต่างๆตอนนี้ให้ดูจุด หน้าบริเวณป้อมก่อนครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เงียบครับเป็นวันหยุด ครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไป ผมจะพาไปเดินเลาะเดินเที่ยวนะครับนะ ไปเดินกับผมนะครับนะ นี่ วันนี้ไอ้ ที่จอดมอไซค์ ก็จะว่างจะโล่งเนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับนะ อยากให้เพื่อนเดินไปกับผมนะครับไปเที่ยวไปชมดูบรรยากาศด้วยกันนะครับนะ แต่จะเงียบนิดนึงนะครับนะ ถ้าคนที่ไม่ชินกับความมืดเงียบๆในที่กว้างๆโล่งขนาดนี้ก็จะกลัวนิดหน่อยนะครับนะ ถ้าเป็นเด็กใหม่มาก็จะกลัวนะครับนะ ผมจะพาเดิน ที่ไฟสว่างๆนะนะ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับนะก็ไม่สว่างมาก นะครับนะ อยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศว่าผมทำงานยังไง นะครับนะ ให้ชมบรรยากาศนะครับนะดูบรรยากาศตรงนี้ก็เงียบนะครับนะ วันนี้เป็นวันหยุดเงียบ อันนี้คืองานของผมนะ ผมต้องสแกนอ่าสแกนจุดต่างๆรอบโรงงานนะครับเดินสแกนไม่ใช่เดินตรวจอย่างเดียวนะครับสแกนจุดด้วย ก็จะทำจุดไว้เพื่อให้สแกนจะบ่งบอกถึงเวลาว่าเวลาตอนนั้นตอนนี้ วันนั้นวันนี้ผมเดินมาอยู่จุดนี้จะมีเวลาบอก จะบันทึกเวลาไว้ในเครื่องสแกนนะครับนะ โอ้นะ ก็จะสว่างประมาณนี้นะครับนะ พาเพื่อนๆเดินเดินไปกับผมนะครับนะเดินไปกับผม ไปตรวจรอบโรงงานด้วยกันนะครับนะ นี่ก็บริการหนึ่งนะครับเนี่ยเอ่อเนี่ย ก็จะราวนี้นะครับนะนี่ก็ จุดหนึ่งผมจะสแกนนะเนี่ยสแกนจุดก่อนอ่าการเดินตรวจปุ๊บหน้า ครับนะ ผ่านเพื่อนเดิน เดินไปเพื่อนผมนะครับนะ เดินถือว่าไปเที่ยวนะเดินเที่ยวเดินออกกำลังกายไปกับผม ผมก็ได้ออกกำลังกายทุกวันนะ รอบหนึ่งประมาณแปดร้อยเมตรนะครับนะ โดยประมาณนะครับนะเอาแน่นอนไม่ได้นี่คือลานจอดรถของผู้บริหารนะครับนะ ให้ชมไปนี่ก่อน เดี๋ยวขอเดินตรวจจะให้ชมเป็นจุดเป็นจุดนะครับ เดินไปกับผมนะครับเพื่อนๆเดินไปเป็นเพื่อนผม ไปชมบรรยากาศด้วยเนี่ยประมาณนี้นะครับนะเนื่องจากเป็นวันหยุด ก็จะไม่มีพนักงานนะครับนะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ ตอนถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับนะ นะชมบรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะครับนะ นี่คือแถวนี้ผมเคยถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วเป็น จะมีเครื่องออกกำลังกายส่วนมากแล้วผมจะมาออกกำลังกายตรงนี้นะครับนะ ถ้าผมไม่ขึ้นไปห้องฟิตเนสอ่าข้างบนจะมีห้องฟิตเนสนะครับนะ นี่คือจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมต้องสแกนสแกนจุดนะครับนะ สแกนจุดเดิน รอบโรงงานนะเป็นรอบกำแพงอ่ะ รอบนอกรอบกำแพงโรงงาน เพื่อเดินดูความเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับนะเดินเป็นเพื่อนผมนะครับไปต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรง ไอ้ทางแยกอ่ะตรงนี้อ่า ที่ไฟสว่างสว่าง เป็นโรงอาหารครับโรงอาหารนะโรงอาหารอยู่ชั้นบนชั้นล่างเป็นห้องล็อกเกอร์ของพนักงานนะครับนะ ให้ชมบรรยากาศช่วงวันหยุดนะตอนที่ถ่ายคลิปนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับนะแต่จะเงียบ นี่นะ เราจะพาเดินให้ดูบรรยากาศในรอบๆเอ่อดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ เดินไปเป็นเพื่อนผมนะครับ นี่คือจุดหนึ่งนะครับนะอีกจุดหนึ่งนะครับนะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะเออเนี่ยนะ ไปดูบรรยากาศดูรอบๆนะครับนะ ว่าพื้นที่เป็นยังไงก็จะประมาณนี้นะครับนะโอ้นที่ผมเดินมานะครับนะ มาจนมาถึงที่สแกนมอสนะไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผมเรียกว่ามอสนะตัวนี้เรียกว่ามอสอ่าตัวสแกน สแกนบันทึกเวลา ครับนะไป เดินต่อไปเรื่อย นี่แค่จุดที่แปดเองนะครับนะ <laughs> จุดที่แปดเองทั้งหมดมีสิบสามจุดนะครับรอบโรงงาน ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับนะ เดินไปกับผมนะครับนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับนะคลิปเต็มๆนะครับนะ อาจจะยาวเพื่ออยากให้เพื่อนๆได้ชมดูบรรยากาศการทำงานของผมนะ จนมาถึงจุดนี้ก็ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนะ จุดหนึ่งอ่า <laughs> ไม่มีอะไรสาระเดินเที่ยวกัน อีกจุดหนึ่งนะมีจุดเก้าครับ ไปไปต่อ นี่จุดหนึ่งนะครับนะอ่า ให้ชมบรรยากาศตรงนี้แสงไฟสว่างดีเห็นหน้าผมชัดนะครับนะ เป็นการยืนยันตัวตนไปเลยนะเพื่อนๆยังอยู่ให้กำลังใจหรือเปล่าครับนี่จุดหนึ่งนะครับนะจุดนี้จุดที่สิบอ่าก็จะมีหมายเลขไว้ดูหมายเลขนะครับนะ เดินต่อครับ นี่แค่จุดที่สิบเองครับนะ เดินต่อไป นู่นให้ดูให้ชม ผมลงเดินไปดู รอบงานเลยยังไม่ถึงไง เลยหลายจุดไปไปต่อเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยเด้อครับเด้อขอบคุณพี่เพียงน้อง ที่เดินเป็นเพื่อนเดินตรวจผม มาเดินตรวจเป็นเพื่อนกับผมเลยครับนะเออ ดูคลิปให้ผมจนจบ <laughs> ก็จะยาวนิดหน่อยนะคลิปเต็มๆนะถ้าถ้าระบบตัดออกอาจจะสั้นหน่อยแต่ถ้าดูคลิปเต็มๆก็จะยาวหน่อยนะครับนะ ห้าถึงหกนาทีนะครับนะก็ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกคนและก็ดีใจมากๆที่ทุกคนดูคลิปผมให้จนจบนะครับนะ ชาวครีเอเตอร์ตัวจริงจะไม่เลื่อนผ่านจะให้กำลังใจทุกคลิปทุกโพสต์ของชาวครีเอเตอร์ด้วยกันทั้งหมดนะครับนะขอบคุณนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งดีใจมากๆที่เพื่อนๆดูคลิปให้ผมจนจบสวัสดีครับ